เออแม่แดงเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเหรอลูกล่ะ
มานอนนา
มานอนนา
จ้ะ
ยายบ่แม่นนอนนา นอนอีหลี
นอนอีหลีนั่นล่ะ คุณแม่บ่มีหยัง
นอนอีหลี ก็เป็นห่วงล่ะล่ะ มื้อนี้ก็เลยเอาอันมาม่าลังหนึ่ง
จ้ะ
เออ กับอัน
ขอบใจหลายๆ
อันนั้นล่ะ มาต้อน
จ้ะ
เงาะมาต้อนคุณย่านำ
โซลาร์เซลล์ได้ไหมแม่ผอ
ไปโรงเรียนก็บ่มีเงิน
โอ้
อะไรนะคะ
ขอแต่ย่า ย่ากะเฒ่าแล้ว
มีหน่อไม้บ่จ้ะแม่น้อย
มีอยู่ค่ะ
เนี่ย
สู้ไป สู้ไป
มีอยู่ค่ะ
เนี่ย พวกหนูยังต้องใช้โซลาร์เซลล์เลยแม่ครู
โอ้
ตั้งแต่สมัยทักษิณนะ แผงเล็กนั่นแหละ
โอ้
มีหยังไปเบิ่งหรือบ่ พื้นเฮือนเขาเป็นไง
เออ ก็บ่เป็นหยัง เขาสู้อยู่
เขาอยู่น่ะ
เขาสู้อยู่ พื้นบ่เป็นหยังดอก นี่ล่ะ ก็เรียนหนังสือไป สู้เอาล่ะ ย่าเอ้ย เขาได้เกิดมาเป็นลูกเป็นหลานเฮาเลยดิ เลือดเนื้อเสื้อไขเจ้าเลยดิ
มันบ่มีหยังเด้
เลือดเนื้อเสื้อไขเจ้าก็สู้เอาแหละ บ่มีก็สู้ซอย
โอ้ย
เดี๋ยวสิหาทุนซอยดอก
บ้านนี้ละ ตื่นขึ้นมาแม่นบ่สิไปโรงเรียน ตุย่าลูกคือบ่มีเงินจักบาท เอ้า บ่มีแม่สิมาแต่ไสล่ะ เฒ่าล่ะ
เออ
บ้านนี้ก็นั่น หลานผู้ชายนั่นก็ว่าเขาบ่มีเงิน บ่มีแล้ว บ้านนี้ก็นาก็น้อยๆ เท่านี้ อึดข้าวเด้ อึดข้าวเด้อ ยังบ่ทันได้
บ่พอ
บ่พอกินเด้อ
บ่พอกิน
โอ้
บ่พอกินพอใส่เด้อ
เออ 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 มาเถอะนา เดี๋ยวสิเอาข้าวมาต้อนจักสองสอบ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวเปลือกมีอยู่
จ้ะ
ฉันก็เฮ็ดนา แต่ว่าของฉันนั่น มันบ่ค่อยมีคนกินหลายน่ะนะ จ้ะ
โอ้ย อันนี้ก็
มันหลายคนเนาะ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
เฮ็ดหยังก็บ่แน่ล่ะนั่น ว่าสิซื้ออัน เบิ่งดูอัน ขี้มันมาลงก็บ่มีจักบาทเงิน
หนูจะทำเห็ดฟาง คราวนี้หนูไม่มีที่มัน
บ่มีทุน อาจารย์ บ่มีทุนเลย
เออ
ตอนนี้บ่มีทุนอีหยังจักอย่าง
ก็เล่าให้
อันนี้ความจริงให้ฟังได้
ว่าคนดี คนดีอยากเรียนหนังสือ ใครที่จะส่งน้องเรียนหนังสือนะคะ น้องโอปอเรียนหนังสือ ส่งผ่านแม่ ผอ. มาเลยค่ะ แล้วก็จะได้มอบให้ ถ้ามาเร็วกว่านี้หน่อยก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญ พรุ่งนี้ก็จะมามอบทุนการศึกษาให้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ น้องโอปอสามารถที่จะรอได้นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลครอบครัวนี้หน่อย ได้ คือทุนชีวิตนี่ได้จากย่าคนนี้นี่
จ้ะ
มีเงินเดือนเยอะมาก เท่าไหร่
600
600 บาทนะคะ 600 บาท แล้วแม่ก็อยากทำอะไรนะลูก ทำอะไรนะคะ
หนูอยากทำโรงเห็ดค่ะ แต่ว่า
โรงเห็ด
แต่ว่าหนูไม่มีเงินซื้อเห็ดฟาง แต่ว่าหนูไม่มีเงินซื้อที่มัน
โอ้
มัน 2,000 หนึ่ง แต่ว่าบ่มีเงิน
โอ้ ลงทุน 2,000 บาท
ค่ะ
นะคะ ประมาณนี้ก็สามารถที่จะทำเห็ดฟางขายได้
ใช่ค่ะ
สงสารน้องโอปอ สงสารครอบครัวที่รักกันนะคะ แต่ว่าทำอย่างไรได้ ต้นทุนชีวิตมาน้อย เมื่อต้นทุนชีวิตมาน้อย ทุกคนให้กำลังใจ รวมทั้งแม่ผอด้วยให้กำลังใจ เดี๋ยวจะเอาข้าวเปลือกรีบมาให้ไก่ของคุณย่า แล้วจะเอาข้าวสารมาแบ่งปันด้วย นั่นคือแม่ผอ และขอให้ FC แม่ผอที่อยากช่วยเหลือน้องโอปอยินดีนะคะ ยินดีรับทุนการศึกษาค่ะ